สวัสดีครับ ผมนายสมยศทิวสิงห์ เป็นเกษตรกร ชาวบ้านนาดีหมู่ที่เก้า ตำบลนาดีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ปัจจุบันก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านนาดีหมู่ที่เก้า ครับ ตามที่ทางนโยบายของรัฐบาลนะครับ มาช่วยเหลือเกษตรกรในการลดดอกเบี้ย ต่ำนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับกับเกษตรกรนะครับ หรือว่าโครงการ เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งก็สามารถช่วยเกษตรกรนะครับ ได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นอีกนะครับ ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลนะครับ ที่มีนโยบายดีๆนะครับ ช่วยเหลือเกษตรกรให้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ โดยเฉพาะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกสนะครับ ที่ให้การสนับสนุนโครงการลดดอกเบี้ยต่ำนะครับ ให้กับเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพด้านการเกษตร หรือว่าประกอบอาชีพโครงการ เอส เอ็ม อี นะครับทางนี้กับผมนะครับ ในนามประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต้องขอขอบคุณนะครับ ทางนโยบายของทางรัฐบาล และขอขอบคุณทางธนาคารธกสเป็นอย่างยิ่งครับ
โอเค